ทัศนาจรสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเก่าๆนะครับที่ผมได้เอากลับมาลงนะครับเป็นคลิปของช่องเก่านะครับก็เป็นคลิปความทรงจำดีๆนะครับก็เลยอยากกลับเอามาลง ในช่องไม่ไว้เพื่อนๆดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับติดตามกันได้เลยครับผม
เที่ยวกับมี่สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติคลองพนมจังหวัดสุราษฎร์นะครับ นี่บรรยากาศรอบๆ ฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำนะครับนู้นที่ว่าล่างรถกันสีขาว อันนั้นเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวมิจะพาเดินไปดูเดี๋ยว สำหรับอุทยานแห่งชาติคลองพนมนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของมี่เหมือนกันที่ว่ามาพักที่นี้นะครับ ที่โปรแกรมที่ว่าเด็ดๆของคลองพนมก็คือตอนเช้าเราต้องปีนเขาขึ้นไปนะครับ ไปที่จุดชมวิวนะครับฝั่งโน้น ก็คือมีบันไดเล็ก เดินขึ้นไปก็ดูวิว ตอนเช้านะครับก็คือดูวิวทะเลหมอก แล้วก็อีกทีนึงที่ว่ามิจะไปพรุ่งนี้ก็คือ ตรงสะพานยาวนะครับสะพานยาวก็จะเห็นวิวเข้าเนี้ยเข้าลูกนี้นะครับ เข้าลูกนี้แต่ว่ามองจากมุมหลังมานะครับก็คือเดี๋ยวจะรอดูว่า จะสวยขนาดไหนนะครับแต่ว่า เขาซกอันนี้เคยเคยมาหลายครั้งแล้วไออุทยานคลองพนมนี้ มันอยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติเขาซกนะครับอากาศก็คืออากาศเดียวกัน นะครับก็คือ หัวหลุงแบบเย็นแบบ เย็น ขาสั้นนะครับ เอาประมาณนั้นว่า <laughs> เย็นขาสั้นเลยทีเดียวนะครับ ก็คืออากาศจะดีมากนะครับก็คือพีพีเจ้าหน้าที่ การันตีเลยนะครับว่า ไม่ต้องใช้เอนองนอนที่นี่ก็คือว่าหัวค่ำอาจจะมีอบอ้าวเล็กน้อยนะครับ ก็คือ อาจจะมีอากาศอบอ้าวเล็กน้อยแต่ว่า เลยเที่ยงเลยห้าทุ่มไปสี่ทุ่มห้าทุ่มไปนี่การันตีได้เลยว่า เย็นแบบโคตรๆนะครับที่นี่คือเย็นมาก นะครับ นี่คือบรรยากาศเต็นท์มี่นะครับก็ นี่ก็ลำผูกไว้กับท้ายรถฝั่งนึงนะครับแล้วก็มีเขามี เป็นโต๊ะนะครับให้ ให้กางเต็นท์แล้วก็กางบนบนโต๊ะไปเลยนะครับตรงนี้ก็มีสามจุด นะครับก็เป็นโต๊ะโล่งๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอาเอาเต็นท์มากาง ก็ดีครับสะดวกดีก็ อย่างน้อยเต็นท์ก็ไม่เลอะนะครับเพื่อว่าฝนตกอะไรก็เต็นท์ไม่เลอะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็ ความปลอดภัยของเราด้วยนะครับงูเงี้ยวเขี้ยวข้อ อะไรประมาณนั้น นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสงสัยจะไม่ได้ทำกับข้าวนะครับวันนี้เพราะว่า เมื่อตะกี้มีจอดซื้อกับข้าว แล้วก็ซื้อแกงมาจาก ตลาดนะครับคือขับรถผ่านตลาด มาก็แวะซื้อเสบียงมาแล้วๆ นะครับก็ คิดว่ากลัวกลัวมันจะมาถึงค่ำครับก็เลยซื้อมาครบก็มาได้กินเลย อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยว ไม่คิดว่า น่าจะเป็นตอนเช้ามากกว่านะครับน่าจะเป็นตอนเช้าที่ว่า มิจะพาเพื่อนๆเดิน ดูบริเวณอุทยานนะครับก็ตอนเย็นนี้น่าจะเขี่ยคลองเขี่ยคลองแล้วก็นั่งพักผ่อนกัน นะครับก็น่าจะเป็นตอนเช้าทีเดียวก็จะแนะนำสถานที่ให้เพื่อนๆรู้แล้วก็ พาเดินดูรอบๆอุทยานแล้วก็ไปที่จุดชมวิวนะครับก็น่าจะเป็นตอนเช้าทีเดียว นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ มีอยู่บนเขา ของ อุทยานแห่งชาติคลองพนมนะครับก็คือที่จุดชมวิว วิววันนี้สวยมากๆครับ ตอนเช้า คือไม่ขึ้นมาได้สักพักเลยนะครับคือนั่งดู เป็นทุกทีเป็นทะเลหมอกหมดเลยนะครับก็คือ ขึ้นมาไม่ไกลนะครับใช้เวลาเดินประมาณ สิบห้านาทียี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้ครับ สวยจริงๆนะครับแล้วก็มีวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเดี๋ยวตะเกียวมีกำลังรอดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ แล้วก็ค่อยลงไปหาอะไรกินนะครับ สวยจริงๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวมีจะถ่ายวิวพระอาทิตย์ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็ลงไปเจอกัน ที่เต็นท์เลยนะครับ เดี๋ยวเจอนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติคลองพนมนี่นะครับก็ อากาศ ช่วงหัวค่ำค่อนข้างอบอ้าวเลยนะครับ อบอ้าวเลยแต่ว่าถ้าเลย ดึกๆไปอ่ะ ช่วง ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็อากาศจะเริ่มเย็นขึ้นนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับตอนเช้าบรรยากาศดีมาก แล้วก็มีอีกที่นึงนะครับที่ว่า ประทับใจมีมากนะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติคลองพนมก็คือ ห้องน้ำของอุทยานนะครับ ห้องน้ำโคตรฟินเลยครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับห้องน้ำ เดี๋ยวมีจะพาไปให้ดูนะครับจะถ่ายพาไปเพื่อนๆดู ก็ คนสร้างนะครับคนออกแบบนี่ สุดยอดเลยนะครับ เข้าไปถึงก็ประทับใจนะครับ บริเวณอุทยานแห่งชาติคลองพนมก็ไม่ได้กว้างมากนะครับตัวอุทยานไม่ได้กว้างมาก สำหรับเพื่อนๆที่ว่า จะมาพักกันได้วันนี้ก็ ถ้ามีพัดลมมาด้วยก็ดีนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาบอกนะครับเมื่อคืนว่า ถ้าจะถ้ามีสายไฟได้ก็สามารถต่อไฟได้มาใช้ได้นะครับแต่ว่า มีก็ไม่ได้มีสายไฟไม่ได้มีพัดลมอะไรมา แต่ว่า วางโครงการอยู่ว่าเดี๋ยวจะซื้อพัดลมแบบใช้ แบตเตอรี่สักอันนะครับ เพื่อสำรองไว้ เดี๋ยว พอหลังจากนี้ นี่ก็น่าจะไปอาบน้ำอาบไรแล้วก็เก็บของนะครับเดี๋ยวก็ จะ พาแฟนมี่ออกไปกินกาแฟกันที่ สะพานยาวนะครับ ไปถ่ายรูป ตรงนู้นแล้วก็ น่าจะกลับบ้านกันเลย เดี๋ยว ไปดูกันนะครับว่าที่สะพานยาวบรรยากาศจะเป็นแบบไร ตอนนี้มี่ก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟกันแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับเรามีข้าวดีมาอีกอย่างหนึ่งสำหรับทริปนี้นะครับก็คือ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า วันนี้นะครับดอกบัวพุดบานเป็นวันแรกพอดีนะครับ แต่ว่ามี่ต้องขับรถไปประมาณอีกสิบกว่ากิโลนะครับเพื่อไปดูบัวพุด เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่าบัวพุดนะครับมันจะสวยสมคำร่ำลือไหมนะครับ เพราะว่ามี่ก็ไม่เคยยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับบัวพุดว่า มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดดูบัวพุดเลยแล้วกันนะครับ อาวุธใช่ไหม
เดือนคำเลยอะเดี๋ยวมันก็ขึ้น
นั่นนะฮะ อาวุธนะ มือสั่นกันเลยทีเดียว <laughs> Are you okay? นา นาสิปุ๊กบอกบุญไม่รับ คุณเจนไม่ค่อยเพลิดเพลินกับการเดินป่าสักเท่าไหร่ ลงเขาเลยเนาะ สัตว์ป่าอื่นมีมีบ้างไหมครับบนนี้ กระจงกระกวาง
จงมีครับ จงเหมือนครั้งมันนี่มี
โอ้กระเม็นได้แบบนี้นะ สำหรับเพื่อนๆคนนี้นะครับที่ว่าจะมาดูบัวพุทธนะครับ ขั้นแรกเลย สิ่งที่คุณต้องมีก็คือ รองเท้าผ้าใบนะครับแล้วก็ กำลังกายที่เลื่อนลนนะครับ <laughs> เพราะว่าเดินขึ้นเขามานี่ จัดวันนักครับ ไล่ฮอบนะครับ นี่คือบัวพุทธนะครับที่ว่า แห้งแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ น่าจะพึ่งแห้ง
ไม่ใช่ปึ้งแห้งแล้ว
นี่นะครับ นี่ก็แห้งเลย
นี่ตรงนี้พึ่งบานแต่เจ้า
ส่วน อันนี้นะครับที่เราตั้งใจมาดู อันนี้เพิ่งบานเมื่อเช้า นอกกระเป๋าเป้มานี่ทอดดิ
ร้านไหน
อันนี้ประมาณเป้ที่ว่า แฟนผมสะพายอยู่นะครับ ก็ ประมาณเป้เลยครับเท้าเป้เลย อ๋อนี่ นี่ยานแม่มัน
เนี่ยรับมาแบบนี้ซึ่งมันมันมาพุดดอกเนี่ยเนี่ยรับก็
อ๋อ
นั่นน่ะไปเลย
อ๋อนี่ก็คือเส้นเดียวกันนะพี่นะ
ครับนั่นเป็นอย่างนั้น
โอ้สวยมาก อ๋อ อ๋อนี่เยอะเลยนะพี่นะ นี่คือดอกที่ว่าบานปีนี้นะครับ ปีนี้นี่ดอกนี่ดอกที่ยี่สิบแล้วนะพี่พงษ์ว่าดอกที่ยี่สิบแล้ว อ๋อนี่นี่ดอกตูมนะครับนี่ลักษณะดอกตูม ดอกตูมของบัวพุทธ ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับประมาณ กำมัดหรือว่าซ่องกำมัด ไอ้นี่ประมาณกี่วันได้นี่พี่กว่าจะบาน
นี่ เห็นเห็นอย่างประมาณเป็นเดือนอะไรถึงไอ้ถ้าเป็นดอกนี่เราอาทิตย์นึงจำได้
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับอันนี้รอรอที่จะบานเลย
ครับ
อันนี้ใหญ่ใหญ่มากกับมือมีมือมีก็ใหญ่ใหญ่มาก นะครับอันนี้ประมาณอาทิตย์นึงพี่พงศ์บอกว่าอาทิตย์นึง
เนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ลุเงียงเหล็กอยู่เลย อ๋อนี่นี่อันนี้ก็ใช้ใช่ไหมพี่
กับมันเมื่อนู้นกับมัน
อ๋อนุ่มมัน
กับมัน
อ๋อเยอะนะพี่ปีนี้นี่ถ้าว่าถ้าฝนตกมันจะหนาวไหมพี่พวกนี้
ไม่หนาวครับ
ไม่หนาวใช่ไหมถึงหนึ่งดอกมันจะอยู่ได้ มันจะอยู่ได้ประมาณอายุประมาณกี่วันได้พี่หลังจากบานแล้ว
บ้านที่ก็อยู่ได้สูงสุดเจ็ดวัน
อ๋อก็คือหลังหลังจากสมมติว่าบานวันนี้
มัน
ก็คืออีกเจ็ดวันก็คือหนาว
ครับมันจะเริ่มดำมันจะเริ่มดำเหมือนดอกนู้น
อ๋อมันจะเริ่มดำมันดอกข้างบนนะครับ
ครับนั่นแหละ
อืม ก็คือพอดีบ่ดอกดอกนู้เช่ากับดอกนี้บานต่อ
บ้านต่อหน้าไว้บ้านพร้อมมันนั่นกู
อ๋อ ก็คือดวงดีเคยมารบลัง
ครับ
ได้ดูซ่องดอก ถ้ามาขึ้นมาบนนี้ลำบากไหม ก็สำหรับคนร่างกายปกติก็ โอเคนะพี่พงษ์นะก็ไม่ถึงกับว่า
มัน
ยุ่งมากแต่ว่ามีน้ำหนักรอย เกือบร้อยสามสิบโล มันก็จะ เหนื่อยสักนิด คนกลางเหนื่อยสักนิด แต่ว่าถ้าคนร่างกายแข็งแรงก็ ไม่ไม่ไกลระยะทางประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นมากับรถ พี่พงษ์หรือว่าทีมงาน ก็มีค่าค่ารถก็ประมาณสามร้อยบาทถ้าว่าสามร้อยแพงไหมไม่แพงเลยครับ เพราะว่าถ้ามาไล่คนก็ คือเขาคิดเป็นเที่ยวต่อหนึ่งเที่ยวก็คือสามร้อยบาท ถ้ามาสิบคนก็เฉลี่ยคนละสามสิบบาท
มัน
ก็ไม่แพงนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่ารถธรรมดานี่หมดสิทธิ์แน่นอนเลยครับรถคือถ้าไม่เกี่ยวโฟวิน หมดสิทธิ์ไม่ไม่ขึ้นมาไม่ถึงแน่นอนต้องโฟวิน แล้วก็ต้องชำนาญเส้นทางนะครับถึงจะขึ้นมาได้ ถ้าว่าขึ้นมาคุมไม้โคตรคุมครับบนนี้อากาศดีมาก แล้วก็บัวสวยจริงๆ ต้องพื้นที่ต้องสมบูรณ์จริงๆใช่ไหมพี่พงษ์ถึงว่าจะจะบัวบัวถึงจะงอกต้อง
นั่นแหละต้องให้ชุ่มชื้น
ครับ
สมบูรณ์ดีดอกบัว
ต้องชุ่มชุ่มชื้นแล้วก็สมบูรณ์จริงๆนะครับถึงว่าจะมีบัวบัวประเภทนี้ แล้วก็ไม่ได้มีทั่วประเทศด้วยนะครับ คือส่วนมากต้องเป็นอุทยานหรือว่าป่าพันนี้นะพี่ใช่ไหม
ครับเป็นป้าเริ่มจืดมันเนี่ย
ครับ ถึงบางบางป่าที่ชื้นก็ไม่มี
ครับ ถึงมันกล้องอุทยานกล้องไอ้ข้อทอกนะ
ที่ ครับ
ก็มีแต่ว่าขึ้นไปสามกิโลเดินไปล้วนๆเดินไปนี่เลย
อ๋อเดินเดินลวนๆใช่ไหมพี่ ไอ้นู่นก็คือไม่น่าจะไหวแต่ว่าเดินลวนๆสามกิโล
ไม่ครับ
ไอ้นี่ก็น่าว่าเดินมาสี่ห้าร้อยเมตรก็ไม่ค่อยจะไหวกันแล้ว
ไอ้นู้นสามกิโล
แล้วก็พี่พงศ์บอกว่านักท่องเที่ยวมีพอเขาเขารู้ข่าวว่า มีบัวพุทธคือเขาจะมากันเลย ก็คือผู้ประกอบการที่ท่องเที่ยวก็คือเขาจะประชาสัมพันธ์ก็คือ จะมีแขกขึ้นมาตลอด นะครับเพื่อนๆที่ว่าอยู่โซนนี้ที่ว่า อยากเห็นบัวพุทธกับตานะครับ ว่าสวยจริงไหมเชิญได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติคลองพนม จะไปติดต่อที่อุทยานเลยก็ได้หรือว่าจะมาที่ตรงนี้ก็ได้นะพี่
ตัวจำพึ่งครับ
ทัวร์ทำพึ่งนะครับ ก็เปิด จี พี เอส มาเลยครับ ก็คือมาก็ได้เจอกับทีมงานพี่พงษ์แน่นอนนะครับหรือว่าจะไปติดต่อที่อุทยาน คลองพนมก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้รู้สึกจะมีสองสามจุดใช่ไหมพี่โซนนี้
มีครับมี
มีสองสามจุดแต่เดี๋ยวมีข้าวไปที่คลองคลองอะไรผ่านนะ
คลองปะนะ
คลองพนะครับลงครับข้าวไปในป่าประมาณสิบโลนะครับเขาบอกว่าบัวไม่มีแล้วบัวเหี่ยวได้แล้ว คือตั้งใจจะมานี่ทีแรกแต่ว่าลง ข้าวไปนู่น
นุ่งก้าวไปจากนุ่นใจกลอยครับ
ครับไกลครับพี่
เลย
ข้าวไปในป่ายางเลย
มัน
ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับก็เชิญได้นะครับ ปันปือบ้างครับ เบิร์ด ปันปือบ้าง
เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยนะครับพูดถึงว่าค่าขึ้นถ้ามาเหนื่อยไหม สี่ร้อยเมตรค่าขึ้นก็ประมาณสามร้อยใช่ไหมพี่ ที่ว่าขึ้นชันไปก็คือประมาณสามร้อยเมตรเลยนะครับ ถึงอ่ะไปลงโควิดนึงก็ประมาณร้อยเมตรนะครับแต่ถ้าว่าคุ้มไหม คุ้มครับครั้งนึงต้องลองนะครับ บัวพุทธ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ใครที่ว่า ยังไม่ได้มาที่อันโมเผือนไม่ได้นะครับว่ามาเลบัวพุทธแล้ว ต้องมาเห็นกับตานะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากมาเที่ยวที่ ทำพึ่งนะครับมาติดต่อพี่พงษ์ได้ นะครับ ที่ทำพึ่งนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันสำหรับคลิปนี้ มีสวัสดีครับบ๊ายบาย